สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันจิรวรรณประจำแถว กับรายการ The Question and Answer อีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่รายการของเราห่างหายไปนานถึงอาทิตย์กับ 2 วัน ซึ่งมีแฟนคลับรายการของเรา ติดตามมากมาย และได้ถามเราว่าเมื่อไหร่จะออก episode หรือ EP 2 นั่นเอง เราต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมคลิปของเรา และทำให้รายการของเรามีเรตติ้งที่ดีขนาดนี้สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็จะกลับมาในรูปแบบเดิมค่ะ เป็นรายการที่จะมาถกประเด็นคำถามน่าคิด ให้ผู้เข้าแข่งขัน 3 คนจาก 60 ล้านคนทั่วประเทศได้ตอบกันคำถามในวันนี้ก็คือ ในฐานะที่ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สอบของนักเรียน มัธยมศึกษาทุกคนนะคะคำถามในวันนี้ก็คือ ถ้าคุณกำลังนั่งสอบอยู่นั้น แล้ว คุณปวดท้องคลอดลูก ปวดท้องคลอดลูกนะคะ ควรจะทำอย่างไร
ตอบว่าอะไรดีอะ
เรื่องคุณค่ะ ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกนะคะ คุณกันทิมา เกาเล็ก ดรีกีแชมป์ถักตุ๊กตา 5 ปีซ้อนค่ะ
ก็คงจะนั่งคลอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เพราะว่า
คุณจะ
ก็คงจะนั่งคลอดอยู่ตรงนั้นนะคะ
ปล่อยมันไปเลยค่ะ
เพราะว่ามันเหนื่อย
และบุคคลท่านที่สองนะคะ คุณชนิภา หลีนุชดรีกีแชมป์ถักผ้า ตำบลบางปา อำเภอเมือง จังหวัดดาวอังคารค่ะ
ค่ะแป๊บขอคิดแป๊บนะคะ ดิฉันก็จะปล่อยมันไปอย่างจะเป็นไม่ไม่ใช่แล้วเอาคุณไม่ทักท้วงดิฉันนะคะ
ดิฉันจริงจังค่ะ
จริงจังนะ
มันเป็นคำถามที่คนทั้งโลกให้ความสนใจ คุณจะมาทำเล่นๆแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ขอโทษค่ะ ดิฉันก็จะตะโกนประชาสัมพันธ์นะคะว่า เฮ้ยเฮ้ยกูคลอดลูกแล้ว
ค่ะไม่ทราบว่าวันนี้เป็นอะไรกันไปหมดนะคะไม่ทราบว่ามาวิชาอะไรนะคะจึงทำให้สติของผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้กระเจิงไปหมดแล้วนะคะ บุคคลท่านสุดท้ายวันนี้นะคะคุณชนาภารีกีกินยุง5สมัยค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะก็จะนั่งอยู่เฉยๆดิฉันจะไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเลยค่ะจะนั่งอยู่เฉยๆรอให้ลูกมันไหลออกมาค่ะ
ค่ะบุคคลทั้ง3ท่านวันนี้นะคะมีคำตอบที่น่าเชื่อถือมากเลยนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาให้คุณได้พบกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรคะถ้าคุณนั่งสอบอยู่แล้วคุณมีลูก ที่กำลังจะคลอดคุณจะทำอย่างไรคะ ดิฉันนะคะ ก็จะนอนหลับค่ะ แล้วก็เรียกครูที่ปรึกษาบอกว่าครูครูลูกไหลแล้วลูกไหลแล้ว อย่างนี้แหละค่ะแต่มองไปทางซ้ายก็ไม่มีใครมองไปทางขวาก็ไม่มีใครดิฉันคิดว่าดิฉันควรช่วยตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษคุณดำดำดำด้วยนะคะ สำหรับตัวดิฉันเองนะคะถ้าสมมุติว่าขณะสอบดิฉันปวดท้องจะคลอดลูกนะคะ ดิฉันจะเอาไม้บรรทัดกรีดท้องตัวเองค่ะ ดิฉันจะทำคลอด ตัวเองค่ะดิฉันจะเอาลูกของดิฉันนะคะ ออกมา นั่งทำข้อสอบด้วยกันค่ะ เมื่อดิฉันนะคะทำข้อสอบเสร็จแล้วดิฉันจะเอาไม้บรรทัด สนกับได้ และเอาลูกกลับเข้าไป แล้วก็เย็บค่ะ รอให้ถึงกำหนดการคลอดนะคะดิฉันก็จะเอาลูกไปคลอดที่วัดบางปลาค่ะ แล้วก็ปล่อยลงสู่ทะเลค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้จบไปแล้วนะคะกับประเด็นคำถามที่น่าสนใจในวันนี้ ดิฉันหวังว่าผู้ชมทุกท่านนะคะจะได้รับความรู้มากมายมหาศาลค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะกับรายการ The Question and Answer วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะเริ่มจากชุดเครื่องนอน ตาเต้เต้ ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นผืนเต็มตัวขอบคุณนะคะและขอขอบคุณสตรอเบอรี่อบแห้งเยสำลีสตรอเบอรี่อบแห้งแม่งแข็งโป๊ก และขอขอบคุณชุดพิธีกรจากสยองเสร็จไว ผู้สนับสนุนเดิมของเรานะคะ และผู้สนับสนุนเดิมของเรา อีกท่านหนึ่งที่ให้ความอนุเคราะห์ตลอดมา ก็คือหลอดไฟนีออนแชงชอนในดูตูด สำหรับวันนี้รายการของเราขอลาไปก่อน พบกับ EP หน้า ได้ใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับเยอะเนาะ
ขอบคุณค่ะ